สมภพอายุมากกว่าสมเดชสิบปี อีกแปดปีข้างหน้า ทั้งสองคนจะรวมกันได้หกสิบแปดปี ปัจจุบันจงหาอายุของคนทั้งสองครับ อ่ะ ตั้งมาเลย อย่ารอช้าครับ ตั้งมาเลยครับ เหมือนเดิม อดีต อ่ะ อดีตนะ ปัจจุบัน แล้วก็อนาคตครับ อ่ะ เรามีใครบ้างครับ เรามีสมภพกับสมเดชครับ สมภพมากกว่าสมเดช เวลาตั้งตัวแปรนะ พยายามตั้งตัวแปรจากคนน้อย จำไว้นะ เพราะว่าคนที่มากอ่ะ มันแค่เอาไปบวกนะครับ จำหลักการนะ พยายามตั้งตัวแปรจากคนที่มีค่าน้อยกว่า แล้วคนที่มากกว่าครับ มันแค่บวก สมภพมากกว่าสมเดชสิบปี ถ้างั้นถ้าเกิดอาจารย์นิกให้สมเดชเป็น x สมภพเนี่ยมากกว่าสมเดชสิบปีใช่ไหม สมภพก็จะเป็น x บวกสิบ อ่ะ แบบนี้ครับ เราก็ใส่เลย ปัจจุบันคุณพี่เดชนะครับ อาจารย์นิกเรียกเดชแล้วกัน เดชคือ x คุณภพคือ x บวกสิบ อีกแปดปีข้างหน้าครับ อันนี้คืออนาคตแล้วครับ อ่ะ อนาคตแปดปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบวกแปดเพิ่มเข้าไป แปลว่าอะไร ถ้างั้นคุณเดชจาก x เฉยๆ จะเป็น x บวกแปด คุณภพจาก x บวกสิบครับ ก็จะกลายเป็น x บวกสิบแปดนะ ต้องบวกแปดเพิ่มเข้าไปที่ตัวเลข อ่ะ เรียบร้อย แก้สมการครับ สมการสั่งว่าอีกแปดปีข้างหน้า อายุสองคนรวมกันได้หกสิบแปดปี อ้าว จบเลยนะครับ งั้นสมการ สองคนรวมกันนะ x บวกแปด บวกด้วย x บวกสิบแปด เท่ากับหกสิบแปดปี เครื่องหมายบวกเหมือนกัน เปิดวงเล็บได้ครับ อ่ะ เปิดวงเล็บได้นะ เท่ากับหกสิบแปดนะครับ x บวก x ได้ สอง x แปด บวก สิบแปด ใครยังพอคิดในใจไหวบ้างนะครับ ถ้าคิดในใจไหวก็ไปในใจนะ แปด บวก สิบแปด ได้ ยี่สิบหก เห็นปะ ใครคิดในใจไม่ได้ไม่เป็นไรนะเว้ย กดพอสไว้ก่อน น้องจะไปทดเลขบวกกันสองตัวก็ได้ หรือจะนับนิ้วก็ได้นะ เอาจริงน้อง เนี่ย อย่าดูถูกกันนับนิ้วด้วย ใครบวกเลขไม่คล่องอ่ะ สิบแปด บวกอีกแปดนิ้วใช่ปะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เห็นปะ ยี่สิบหก ใช้ได้ เฮ้ย อย่าไปเขิน จำไว้นะ การเรียนเลขอ่ะ ตอบถูกก็จบแล้วนะครับ น้องจะตอบ จะตอบถูกนับนิ้ว ตอบถูกทดเลข หรือนับ หรือคิดในใจอ่ะ มันก็ถูกเหมือนกันอ่ะนะครับ โอเคปะ <laughs> แต่แต่ขออย่างเดียวอย่าบวกเลขผิดถ้าบวกเลขผิดพยายามไปฝึกบวกเลขเยอะๆนะโอเคไหม เก่งไม่กลัวกลัวบวกลบเลขผิดอันนี้ไม่ได้บอกพวกเรานะฮะอาจารย์นิกบอกตัวเองนะครับ <laughs> อ่ะเท่ากับหกแปด อยากหา x ครับยี่สิบหกเป็นบวกต้องย้ายไปลบ อ่ะ หกสิบแปดลบยี่สิบหก เหลือสองแล้วก็สี่ บางอย่างอ่ะถ้าคิดในใจไม่ไหวอ่ะก็เอามาคิดข้างนอกกับอาจารย์นิกก็ได้นะ เอาอยากให้เล่นมุกใช่ไหมอ่ะได้ได้ได้บางอย่างถ้าเราคิดในใจไม่ได้เนี่ยเราก็จะคิดนอกใจ แต่อาจจะหัวแตกได้เพราะแฟนทุบเฮ้ย ขำคนเดียวเห็นไหมอยากให้เล่นนะอยากให้เล่นไงเนี่ยเล่นให้แล้วเป็นไงล่ะ <laughs> ทีหลังอย่านะบอกแล้วบอกแล้วนะฮะ <laughs> ไปต่อไปต่อนะครับสองคูณอยู่ย้ายไปหาร สี่สิบสองหารสอง เอาสองตัดครับสอง สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง เห็นไหมได้ x แล้ว x ตอบยี่สิบเอ็ดครับ อ่ะเลื่อนนิดนึง อ่ะได้แล้วนะ x ตอบยี่สิบเอ็ดครับ ได้ x แล้วอย่างที่บอกอย่าเพิ่งรีบดีใจแทนค่าก่อน สังเกตนะ ตั้งแต่อาจารย์นิกแก้สมการนะพวกเราสังเกตอะไรไหม อาจารย์นิกจะตรวจคำตอบทุกครั้งเลยนะครับตรวจคำตอบแล้วก็อันไหนทดเลขในใจไม่ไหวอาจารย์นิกก็เขียนเลขคูณเลขออกมาลบเลขออกมาเห็นไหมครับเพื่อกันคิดในใจแล้วมันผิดเห็นไหมเพราะนั้นเหมือนกันพวกเราก็ควรจะเอาเทคนิคพวกนี้ไปใช้ตามเหมือนกันนะครับเวลาได้ x แล้วอย่าเพิ่งรีบนะครับลองตรวจคำตอบก่อนซิว่าใช้ได้ไหม ไหนๆข้อนี้จะได้คะแนนแล้วอ่ะจะทำได้แล้วอ่ะเสียเวลาเพิ่มนิดนึงอ่ะแล้วเป็นความชัวร์ดีกว่านะครับอ่ะ x ได้ยี่สิบเอ็ด ไล่แทนค่าเข้าไป ยี่สิบเอ็ดบวกแปด ยี่สิบเก้า อ่ะคนแรกยี่สิบเก้านะ ยี่สิบเอ็ดบวกสิบแปด สามสิบเก้า ลองเช็คสิ ยี่สิบเก้าบวกสามสิบเก้า หกแปดไหม สิบแปดทดหนึ่ง สามบวกสองได้ห้าทดหนึ่งเป็นหกครับเฮ้ยหกแปดจริงแปลว่าใช้ได้ อ่ะพอใช้ได้ครับเราก็มาไล่แทนค่าในตารางครับ เพราะฉะนั้น x แทนด้วยยี่สิบเอ็ดสมเดชก็เลยเป็นยี่สิบเก้า เห็นไหม แล้วก็สมภพครับในอนาคตก็จะกลายเป็นสามสิบเก้า เราก็ไล่แทนในปัจจุบันด้วย แทน x ด้วยยี่สิบเอ็ด อ่ะสมเดชปัจจุบันยี่สิบเอ็ดปี สมภพ x แทนด้วยยี่สิบเอ็ดครับสมภพปัจจุบันก็เลยเป็นสามสิบเอ็ดปี โจทย์ถามอะไรครับ จงหาอายุปัจจุบันของคนทั้งสอง อ้าวหาทั้งสองเลยอ่ะปัจจุบันคนทั้งสองครับ ก็จบเลยข้อนี้ก็เลยตอบสมเดชอ่ะเราก็เขียนคำตอบนิดนึง เพราะฉะนั้นในปัจจุบัน ปัจจุบันนะครับ สมเดช จะได้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนสมภพ ก็จะได้อายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ อ่ะจบแล้วก็ตอบข้อนี้ครับ เป็นไง ง่ายไหม อ่า มันเหมือนจะง่ายนะ เน้นแล้วนะ เรื่องนี้ยากสุดนะ จริงๆเรื่องอายุเป็นเรื่องนึงที่ยากที่สุดของเรื่องการแก้สมการของโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์เลยครับ แต่ทุกอย่างมันจะง่ายถ้าเราเขียนตารางตามครูนิก ใช่ไหม อดีต ปัจจุบัน อนาคต